สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับนักลงทุนทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการเจาะแก่น VI ค่ะ รายการที่จะพาว่าที่ VI ทุกท่านไปเจาะลึกให้ถึงแก่นกับ VI ตัวจริงค่ะ
ใช่แล้วครับน้องทีน่าและนี่นะครับนี่คือรายการแรกและรายการเดียวที่ได้รับความร่วมมือจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าและ Money Channel ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะพาว่าที่ VI นะคะไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ ที่อยากจะเป็น VI ให้ประสบความสำเร็จนะคะ มาเรียนรู้กันค่ะว่าบรรดา VI เนี่ยนะคะเขามีวิธีการเลือกลงทุนอย่างไร กลุ่มอุตสาหกรรมไหนน่าสนใจนะคะ แล้วเวลาได้กลุ่มที่น่าสนใจแล้วเนี่ยหาข้อมูลเพิ่มเติมกันอย่างไรนะคะ เพราะว่าเราจะเอาหลักเกณฑ์ตรงนั้นเนี่ยนะคะ มาคัดกรองบริษัทจดทะเบียนกันต่อ โดยความร่วมมือกันนะคะ จากฝ่ายบริษัทจดทะเบียนของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะพอเราได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้ว เราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปตามพี่ๆ VI กันนะคะ ว่าเวลาเขาไป Company Visit เนี่ยเขามีคำถามกันแบบไหน แล้วพอได้รับข้อมูลเสร็จแล้วเขามาคุยอะไรกันต่อก่อนการตัดสินใจลงทุน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตลอดทั้ง 1 เดือนใน 1 กลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
นักลงทุนทุกท่านเนี่ยนะคะก็จะได้รับข้อมูลการเป็น VI ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยไปเต็มๆเลยแหละค่ะพี่หมอเคคะ
ครับแต่รายการเรานะครับเราไม่ได้การแจกหุ้นเด็ดนะครับรายการเราจะเน้นสอนวิธีการจับปลานะครับเพื่อที่ให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะนำวิธีการลงทุนที่ถูกต้องไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ
โอ้โห เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะนักลงทุนเนี่ยจะไม่ได้อิ่มแค่มื้อเดียวนะคะ แต่เรียกได้ว่ามีกินตลอดไปเลยทีเดียวนะคะ ผ่านการติดตามรายการเจาะแก่น VI อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นั่นเองค่ะ
ใช่ครับและเราก็จะกำหนดธีมประจำเดือนนะครับและเราก็จะพานักลงทุนทุกท่านค่อยๆเจาะแก่น VI ไปกับพวกเรานะครับ
โอ้โห แน่นอนเลยค่ะ และธีมแรกที่เราเลือกกันมานะคะ นั่นก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมยอดฮิตที่หลายๆคนนั้นยกให้เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมขวัญใจของ VI นะคะ นั่นก็คือกลุ่มค้าปลีกนั่นเอง
ครับแล้วในเมื่อเราจะไปเจาะแก่น VI ในกลุ่มค้าปลีกกันแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขอพานักลงทุนทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ไปติดตามดูความเป็นมาของธุรกิจค้าปลีกไทยว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ
จริงๆ ประเทศไทยมีธุรกิจค้าปลีกและส่งมานานแล้วในรูปของตลาด และมีห้างเป็นห้องแถวเล็กๆ ของต่างชาติ แต่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนเริ่มมีเห็นเด่นชัด ก็ในปี 2499 นี้แหละครับ เริ่มจากที่เซ็นทรัลนั้นเปิดร้านหนึ่งคูหาเล็กๆ โดยนำเข้าเสื้อผ้า หนังสือ เครื่องสำอาง ต่อมาในปี 2500 ถึง 2520 เซ็นทรัลเริ่มเปิดห้างสรรพสินค้าเป็นแห่งแรกที่วังบูรพา และนับว่าเป็นเจ้าแรกที่ติดป้ายแสดงราคาสินค้า ต่อมาก็เริ่มมีคู่แข่งที่เน้นความแตกต่าง เช่น ห้างไดมารูที่มีบันไดเลื่อน ห้างพาต้าที่มีลิฟต์แก้ว และในปี 2532 จากสถานการณ์ที่ราคาสินค้ากว่าจะถึงมือผู้บริโภคแตกต่างกันมาก เพราะต้องแบ่งให้พวกยี่ปัวซาปัว คุณธนินท์ เจียรวนนท์แห่ง CP จึงชวนแมคโครมาร่วมชูโมเดล Cash and Carry เน้นคุณภาพดี ขายของถูกต้นทุนต่ำ และใช้ระบบสมาชิก ต่อมาเมื่อประสบความสำเร็จ CP จึงเปิดโ o ตัสของตัวเองเป็นแห่งแรก และเมื่อเซ็นทรัลเห็นดังนั้น จึงเปิด Big C โดยยึดโมเดลเดียวกัน หลังจาก CP ประสบความสำเร็จในโมเดลธุรกิจค้าส่ง จึงจับมือกับ 7-Eleven ที่สหรัฐอเมริกา เปิดสาขาแรกที่พัฒน์พงศ์ และก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้กลยุทธ์เมืองล้อมป่า ต่อมาในปี 2540 ก็เกิดเหตุการณ์ต้มยำกุ้ง crisis วิกฤตเศรษฐกิจครั้งสำคัญของเมืองไทยนั่นเองครับ หลังจากนั้นในปี 2542 เซ็นทรัลต้องขาย Big C ให้กับกลุ่มคาสิโน ขายธุรกิจซูเปอร์มาร์เก็ตให้กับ Tops CP ต้องขายหุ้นคืนให้แก่แมคโคร และขายโลตัสให้เทสโก้ยักษ์ใหญ่ค้าปลีกจากอังกฤษ และในช่วงเวลาต่อมาในปี 2545 เมื่อธุรกิจค้าปลีกต่างแย่งกันเปิดสาขา และพยายามแย่งส่วนแบ่งการตลาดด้วยกลยุทธ์ Everyday Low Price ก็ทำให้มีกระแสต่อต้าน เพราะมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นสาเหตุให้โชห่วยไทยสูญพันธุ์
ทราบกันไปแล้วนะคะถึงที่มาที่ไปของกลุ่มค้าปลีกไทยค่ะแต่ว่าทำไมนักลงทุน VI ถึงสนใจกลุ่มอุตสาหกรรมนี้เป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพี่หมอมีมาฝากกันด้วยใช่ไหมคะ
ครับช่วงหน้านะครับเราจะเชิญกูรูผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมค้าปลีกมาให้คำตอบนะครับว่า น่าลงทุนอย่างไรครับ
กูรู VI กลุ่มค้าปลีกจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวอดใจรอสักครู่ค่ะติดตามกันต่อช่วงหน้าค่ะ